นอกแถลงข่าวนะครับให้นักท่องเที่ยวลงไปทอดปลาได้2กระทงนะ เป็นส่วนหนึ่งกับการแถลงข่าวเทศกาลลอยกระทงนะครับนะ เข้าแล้วครับขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว พี่นกเพนกวินเหล่านี้อาศัยอยู่ไม่เกิน 25 องศาด้านในจะมองเห็นเพื่อเป็นการบ่งบอกถึงเพศบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของพวกเขาในแต่ละตัวหลังจากนั้นแล้วเราจะทำสัญลักษณ์ไว้ที่ปีกของเขานกเพนกวินได้แต่เขาสามารถว่ายน้ำได้อย่างว่องไว อาหารปลาเพนกวิน เที่ยวเมื่อกี้ที่เราได้ติดต่อไว้เชิญครับ ไปเลยครับน้องสาว ครอบครัวที่มาด้วยอยากจะถ่ายรูปก็เตรียมกล้องไว้เลยจ้า นี่คืออาหารที่นกเพนกวินสายพันธุ์โมชื่นชอบมากเลยนะนั่นก็คือปลาทูนั่นเองครับ นอกเหนือจากจะเป็นปลาทูครับสัตว์ทะเลขนาดเล็กก็ยังเป็นอาหารที่ชื่นชอบของนกเพนกวินอีกด้วย อย่ารีบออกจากตรงนั้นนะครับน้องๆที่ทอด ยิ้มยิ้มไม่หน่อย หลังมือกันด้วยนะจ๊ะขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกคน ขอเที่ยวนะฮะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด -19 เที่ยว
สงขลาก็จัดกิจกรรมลอยกระทงกับเพนกวินของเรานะครับ เพื่อร่วมสนุกกับในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการที่จะให้อาหารกับนักเพนกวินโดยกระทงที่เราทำนั้นทำจากวัสดุธรรมชาตินะครับ แล้วเราก็ใส่ปลาซึ่งเป็นอาหารหลักของเขาเพื่อให้ เพนกวินเข้ามาหาอาหารนะครับ
แล้วถึงงานจริงๆเราเริ่มเมื่อไหร่ครับ
ครับเราจัดกิจกรรมวันลอยกระทงในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ครับ 19 20 21 นี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงของไทยเราครับ ครับก็สวนสัตว์สงขลาก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับ ออกมาเที่ยวเพื่อสร้างความสุขนะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกกับสวนสัตว์สงขลาด้วยกันนะครับ
อันนั้นอ๋อนั่นตัวล่อเลยนะ
มาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้ว มา โอ้ยมีจากุซี่ด้วย มันต้องมี วานใส่ชุดบิกินี่ลงไปเล่นกับปลาด้วยนะ
มาแล้ว
จะหยิบได้เปล่าผมว่าต้องหยิบกระทงออกใส่
ไม่เห็นนะเพื่อนไม่เห็น
มัน
ไป
พี่ไปที่แก้วเดี๋ยวเตรียม
เมื่อเช้าไปแต่ว่าเมื่อเช้า